เอาไม่เปิดหันฝั่งนู้นก่อน เออ ต้องหันฝั่งนี้เพื่อดูอันนี้ให้มันนั่นก่อนว่าเออ
นี่แล้วดูนะความอ่ะขนส่งอ่ะเธอ
เออ แต่ขนส่งเป็นอย่างนี้ทุกอันเลยเนาะชอบแกะ
แล้วเธอไม่เหมือนกันโพซี่ยัง
อุ๊ย
เธอดูดิ
อืม
แต่
ต้องให้เห็นหน้าปะเนี่ย
ไม่
อ๋อเห็นกล้องนะ
ฉันเผื่อไป complain จะให้เห็นนะฉัน
ก็ไปตัดเอา
โหย แล้วเธอดูดิฉันแบบโหแล้วไม่มันประเด็นคือถุงมันขาดด้วยเธอดูนี่
อืม ไม่ มันกรีดดูอะของฉันกรีดเลย
ของฉันไม่ได้กรีดแต่ว่าถุงมันขาดแบบเหมือนไผ่อะถลายอะดูดิ
อืม อื้อหือใส่ไม่ไหวใส่ไม่ใส่เลยใส่เลย
อี น่ารัก แต่ฉันขับรถไม่ได้นะ
ก็ถอดรองเท้าขับรถ
ไม่เดี๋ยวฉันจะใส่อีกคู่หนึ่งไป
อ่ะก็ใส่อีกคู่นึงขับรถแล้วก็ใส่อีกคู่นี้เดิน
เหมือนตอนซื้อโทรศัพท์เลยเนาะตอนซื้อโทรศัพท์ฉันก็ได้รองเท้าใหม่หนึ่งคู่เธอจำได้ไหมคู่นี้ไง
อื้อหือ จำไม่ได้
แต่ฉันได้ส่วนลดไงเหลือ400กว่าบาทฉันก็เลยซื้อ
เออแต่นุ่มไหมลองรีวิวสิ
นุ่มดิเธอลองได้นะ นุ่มจริงเขาบอกที่เราซื้อเนี่ยไม่ใช่รองเท้าเพื่อสุขภาพนะ
เออแต่นุ่มเนาะ
สุขภาพคือคู่นี้ค่ะ
แต่ร้อนอ่ะ อืม แต่ร้อนอ่ะรู้สึกอุบอุบ
อุ้ยเธอต้องสั่งเล็กเธอต้องสั่งเล็กกว่าฉันนิดนึงนะ
โอ้โห
ในความ
อย่าบ้าสิเท้าฉันใหญ่กว่าเธอจ้ะ
ไม่นี่ของฉันคือสั้นไง
ก็เธอก็ดูสิก็เท้าฉันใหญ่กว่าเธอเนี่ย
อุ้ยงั้นฉันคือใส่ของ38หรอ
แล้วเธอสั่งอะไร39หรอ
ใช่สิ
เธอซื้ออ่ะสั่งมาเลยแล้วก็
แต่นี่คือ 39 40ไง
อันนี้ก็39 40จ้ะ
ไม่เอาฉันเอาอันนี้เนี่ยฉันไม่รอแต่นี่ได้เลยเสร็จแล้วค่ะ